อยากรู้ไหมว่าทำไมลำพันชาติน้อยแห่งนี้ถึงได้สร้างความสุขให้กับคนในพื้นที่ตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีมาเป็นเวลานานนับทศวรรษ
เป็นเอกลักษณ์ของบ้านวังทองที่มีหุบเขาล้อมรอบได้ประโยชน์จากต้นน้ำลำธารโอบล้อมพวกเราด้วยความรัก
เราจะไปหาคำตอบกัน
ชุมชนเราผ้าอร่อยนะคะ เชิญชวนได้เลยค่ะ
ข้าวเหนียวบ้านเฮาแซ่บอีหลี สุดยอด
หมู่บ้านของเราชื่อหมู่บ้านวังทอง ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เป็นรอยต่อสองจังหวัด จังหวัดสกลนคร และก็กาฬสินธุ์ ชาวบ้านย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ ทุกคนจะมาที่นี่เพื่อมาจับจองที่ดินไว้ทำกินให้ลูกหลาน ก็เลยเป็นคนหลากที่หลายวัฒนธรรมมาอยู่ด้วยกันที่นี่ อ่างเก็บน้ำลำพันชาติน้อยเป็นโครงการในพระราชดำริของพระองค์ท่านรัชกาลที่สิบ พระองค์ท่านมาเยี่ยมราษฎรเมื่อปีพศสี่สิบห้า มาเห็นความลำบากที่นี่ เห็นความแห้งแล้งของที่นี่ พอมาสร้างอ่างเก็บน้ำขึ้นมาแล้วรู้สึกว่านอกจากใช้แล้วยังได้ในด้านการเกษตร อ่างลำพันชาติน้อยของเราเป็นต้นน้ำที่อยู่ตรงหมู่บ้านบางทองนะคะ พอฝนตกน้ำลงภูเขาใช่ไหมคะ มันก็จะไหลมารวมกัน แล้วก็จะไหลลงไปสู่ลำพันชาติใหญ่อำเภอวังสามหมอ ผ่านลำห้วยจากบ้านเราเนี่ยลงไป แล้วก็การที่เรามีอ่างเก็บน้ำลำพันชาติน้อยตรงนี้ก็เหมือนกับให้ชีวิตใหม่ของคนในชุมชนวังทองนะคะ ค่ะที่นี่นอกจากได้รับประโยชน์จากการใช้เกษตรนะคะ อ่างเก็บน้ำของเรายังเป็นที่รู้จักของชุมชนนอกหมู่บ้านของเรา เขาก็จะมาปั่นจักรยาน แล้วก็มาวิ่งออกกำลังกายชมวิวอย่างนี้นะคะ
ชาวบ้านแต่ก่อนก็ตัดไม้เดี๋ยวนี้ก็คือตัดยางทำนาทำสวนมันเปลี่ยนอาชีพใหม่แล้วครับก็รู้สึกว่าดีขึ้นครับในชีวิตในหมู่บ้านของเราดีขึ้นมากหลายครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชิมมะพร้าวน้ำหอมอร่อยๆนะคะ ไปเลยค่ะ
มะพร้าวน้ำหอมเป็นมะพร้าวชุมชน มะพร้าวที่หวานหอมและอร่อย นอกจากจะมีมะพร้าวแล้วก็จะมีฝรั่งกิมจู น้อยนา ข่าตะไคร้ เงาะ ก่อนที่จะมีแหล่งน้ำโครงการพระราชดำรินะคะ ปลูกอะไรก็ตาย ปลูกอะไรก็ไม่ได้ผลผลิต ถ้าไม่มีอ่างไม่มีน้ำชุมชนก็อยู่แบบไม่มีน้ำใช้ มีน้ำแล้วก็ทำทุกอย่าง ปลูกสิ่งที่กินกินสิ่งที่ปลูก เหลือกินแล้วก็ขาย ส่งตลาดแล้วก็สร้างอาชีพให้ตัวเองด้วย ให้มีรายได้
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ หมู่บ้านของเรายังมีกลุ่มสมุนไพรนะคะ ของดีที่หมู่บ้านนะคะวันนี้มีสมุนไพรอีหยังแน่พี่
มีสมุนไพรกำลังเสือโคร่งค่ะ แล้วก็ฝางแดงเป็นสมุนไพรที่หายากมากค่ะ เราก็เลยเก็บมาปลูกที่บ้านจะได้ไม่ต้องหายากค่ะ
ค่ะ ถ้าใครสนใจเรื่องสมุนไพรนะคะ อยากจะลองชิม ก็มาหาคุณพี่สวรรค์แก้วแสนเมืองได้เลยนะคะ
ยินดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ทีนี้เราจะพาไปชมกลุ่มทอผ้าย้อมสีจากธรรมชาตินะคะ สวัสดีจ้า มันนี้ย้อมสีอหย่างมันนี้
ย้อมจากฟาง
มีแต่สีธรรมชาติล้วนๆบ่แม่ไม่มีเคมีผสมบ่
มีแต่สีธรรมชาติล้วนๆ มาอยู่ใหม่ๆจะอยู่ยังไงเนาะทำไมถึงกันดารขนาดนี้ พอพระองค์ท่านเสด็จมีโครงการเข้ามาส่งเสริมให้ปลูก เริ่มทำนาเข้าอะไรไม่ให้ปลูกปลูก มีทุกอย่างส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพทอผ้าคือหลักๆของแม่เลยล่ะใช้สีธรรมชาติดูปลูกในบ้านบ้างวัตถุดิบในไร่ในนาเราเราได้ทุกอย่างก็มีอยู่มีกินถ้าพระองค์ท่านไม่เข้ามาก็คงไม่มีวันนี้แหละไม่มีแน่นอนเลย ชุมชนของเฮานี่ตำหูกเด้อค่ะตำผักข้าวมาตำสินไหมตำเองบ่ต้องซื้อค่ะคนตำบ่สวยผ้าสิสวยได้จังไดเนาะ
อ่างเก็บน้ำลำพันชาติน้อยอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสร้างรายได้และสร้างความสุขให้กับชาวผาสุกอำเภอวังสามหมอจนถึงทุกวันนี้
มีความสุขมากเลยค่ะที่อยู่ชุมชนบ้านวังทองนี้มีน้ำใช้อยากกินอะไรก็ปลูกแล้วก็มีอาชีพเสริม
ดีใจมากที่พระองค์ท่านเข้ามาให้อาชีพมาให้เรามีอยู่มีกินมันพอแล้วล่ะสำหรับบั้นปลายของชีวิต
คิดว่าอยู่ที่นี่มีความสุขแล้วได้อยู่บ้านเกิดตัวเองถ้าเราออกไปที่อื่นมันก็ไม่เหมือนบ้านเราเราดีใจเราภูมิใจที่บ้านเราเป็นแบบนี้
อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะอยากให้มาเยี่ยมชมที่ชุมชนบ้านวังทองของเรานะคะสวนตะยอของเรายินดีต้อนรับนะคะกล้วยฉาบจากสวนตะยอนี่อร่อยแน่นอนค่ะ
ชุมชนบ้านวังทองมีสมุนไพรเย่
แซ่บอีหลี